สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน มาพ้อกับยายแก้วคนบ้านนาคือเก่า พ่อใหญ่เอิ้นหยัง ไปเบิ่งกัน มื้อนี้ก็มาตัดไม้คือเก่า ตัดกกแก่อยู่สาพี่น้อง ก็ให้รถไถเพิ่นมาไถกบนาให้พร้อม มันบ่มีงัวล่ามเพิ่น ไถกบ ให้หญ้ามันตายพี่น้อง ไถบ่ค่อยเข้าปานใดดอกมันแก่น มดก็หลายหลาย เจ้าของไม้เต็มไม้เลย เต็มไม้เลย
ที่มันนี่ละรถนี้กันคน เสียบกับที่มันนี่มั้ง
โซ่เลย โซ่
โอ้เมื่อ เสียเขาเมื่อนั่นแหละก็เสียไว้ เสียเสีย
บ่มีเวียกมาดึงงาอัน บ่มีเวียกมาดึงงาไม้ ตัดแล้วมันลงสา ให้รถไถมันมาดึงให้ โอ้ย งาบักใหญ่มดก็หลาย ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เฮ้ย
ไปปลด แล้วล่ะพี่น้อง ขึ้นเมือบัด มดมันหลาย มด
ว่าละเอียด ฮะ ว่ายัง ว่าเป็น สามตัว เอานี่เอาออกกับบ่ได้ได้แล้วโจ เออตอนดิ้นออกซัดเอาจริงๆ คือเขาไปยังไงวุ่น
กินอยู่บ่ เขากินเอี้ยนอยู่บ่
เอียนอยู่บ่ ว่าเพิ่นว่าบ่เอาลงเลยล่ะว่าสิอยู่ห่มมึงวะ เออเอาไว้
โอ้ย มันบ่มีฮ่ม
ก็เลยว่า แห้งดีแล้ว
<laughs> สูบเอา
เลิกขนาดได้โจนี่ตัวม้วนยืนมือวะนี่ นิดหน่อย
โอ้ย
นี่ปลาอู้พี่ จังแล้ว ปลาหน่อย เจ้าก็สิหลายกันตัวสาเจ้า ฮะ บ่จกบ่เพิ่งเทิงกันนี่ เจ้าก็จกที่ละมองมัน งาม ซื้อรถเขาเท่าน่ะ ฮะ เอาไงเขามาเอาดินไปแล้วเนาะ
เมื่อแล้วเมื่อแล้ว เพิ่นไถก็เพิ่นไถอยู่นี่ล่ะ หิวข้าวเพิ่นก็สิเมือดอก <laughs> เดี๋ยวสิเอาใส่หน้ารถ
ว่าเขาอยู่ที่ห้องจับครับ
โอ้ ขึ้นมาแต่ทุ่งก็สิมาเอาฟืนเข้าเตาเด้พ่อใหญ่บาด อยู่ซื่อบ่เป็นคนดู๋ คนขยันพู้นน่ะ ผู้ให้กำลังใจก็หลาย ลูกเพิ่นสองตัว หมูหันกับหมูแฮม มาให้กำลังใจพ่อเพิ่น ฟืนเข้าเตา <laughs> กกแกก็สิ จั่งสิไปแก่พี่น้อง มดแดงมันหลาย ให้มันแห้งซะก่อน ตัดไปหั่น เตาน้อยกะทัดรัด แต่ว่าเปิดออกได้สี่ห้าสอบพู้นเดะ น้อยแน่นใน ป๊บป๊บป๊บ เอา พู้นน่ะ ลูกเพิ่น กิ้งขะล่องขะแหล่งอยู่ โอ้ <laughs> กินขะล่องขะแหล่งเสื้อน่ะนะ เสื้อสีแดง เสื้อลายสีแดง หมูแฮม ง่ามันอยู่พู้นแหล้วหลายอยู่ อยู่อัน โอ้ย ไผขึ้นหลังนี่ ไผ
ผู้เดียวปะ
แฮมบ่ ขึ้นหลังยาย หยอกกันอีกแล้ว นั่นนั่นนั่น กัดกัน <laughs> โหนดากคน โอ้ย เบิ่งมันพี่น้อง กัดกัน กัดหรือว่าหยอกก็บ่ฮู้ แต่ว่าเอาจริง
มาหน่อยใช่ว่าผมจะไปห้อง
อันเด้ บ่ได้ฟันนี่ เอาจริง บ่แม่นหยอกเด้ เอาจริงนี่ หมูแฮม <laughs> มันคักอีหลีนี่ กัดแต่กัน นี่ปูลูกระนาดแล้วพี่น้อง โอ้ย หมาก็ได้ พ่อใหญ่ปูลูกระนาด ปูแล้วแล้วก็สิเข้าไปนอนบาด <laughs>
เฮ็ดเล่นตัวนี้ นั่งอยู่ซื่อก็ยังนั่งอยู่
ฟ้าถอดเอง เบิ่งพี่น้อง ถอดเสื้อเองแล้วหมูหัน โพด โพด โอ้ย เพิ่นส่วงเพิ่นติน้อแก้เสื้อได้น้อ <laughs> เฮ้ย แก้เสื้อออกเลยม่วน นั่น แฮ่งเว้าแฮ่งมึน มดกัดก้นเพิ่นติล่ะเนาะ มดกัดตูดเพิ่น พู้นมากัดไม้เสย เวียกบ่เฮ็ดมาแต่กวน
เอ้า ตื่นมาด้วย
<laughs> ได้อันหอมสิเต็มเตาแล้วพี่น้อง <laughs> พ่อใหญ่เลาตื่นกล้อง
ว่างูจงอาง โอ้โหอยู่เว้ย
อ๋อ จะให้พี่น้องเบิ่งว่าได้หลายปานใด หอมสิเต็มแล้วพี่น้อง <laughs> ยังอีกหลายอยู่สิได้อีกสองเตาอยู่ดอก อยู่ไร่นาก็บ่ทันได้ปาดเบิด
มาเหียนมา
จะเต็มแล้ว เฮ็ดหม้องสวดผู้ ใช่ได้ ส่วน เต็มแล้ว เอาดินมาโปะ เอาดินมาปิดปากมัน นี่ แล้วก็จุดไฟ พี่น้อง วางเพลิงแล้ว นี่ควันห่วยๆ จ้า คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยายแก้วคนบ้านนาแหน่เด้อ ฮักพี่น้องซุคนจ้า ไปแล้วจ้า